เพื่อนๆ อย่าปากไปอย่าปากมา ยายกบมีเรื่องจิบอก จักจิหยุด ฮึจิไปต่อ ฮึจิพอส่ำนี้ โอ้ย ยอดวิวหลักสิบ พี่ๆ น้องๆ จ๋า ทำยังไงดีล่ะฮึทีนี้ อยากหยุดก็อยากหยุด อยากไปต่อก็อยากไปต่อ พี่น้องจ๋า โอ้ย อย่าไปบอกใครเด้อ คันวันไหนบ่เห็นยายกบ เงียบไว้ เงียบไว้ หายไปแล้วอย่าคิดถึงกันเด้อ พี่น้องเด้อ สู้ต่อหรือพอส่ำนี้ พี่มาร์คก็บ่ให้ผ่านจักที AI ก็บ่ดันคลิป ยอดวิวก็หลักสิบนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย 5 วัน 6 วัน เป็นอาทิตย์ก็ยังบ่ได้หลักร้อยอยู่เพื่อนๆ จ๋า ลงคลิปไปจักว่าใครจิดู คิดแล้วเหนื่อยเพื่อนๆ จ๋า เหนื่อยล้าท้อแล้ว ท้อแล้ว อย่าไปบอกใครเด้อ แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้ว มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ เอา ลองอีกจักตั้งหนึ่งเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้เด้อ เจ้าอย่าบอกใครเด้อ อันนี้ข้อยบอกไว้ ให้เงียบๆ เงียบๆ เงียบๆ ไว้ วันไหนหายไปนั่นแหละ คือวันอำลาวงการเพื่อนๆ จ๋า ตอนนี้ยังอยู่อยู่ ยังอยู่อยู่ ไปได้ส่ำไหนก็ส่ำนั่นเพื่อนๆ คิดถึงทุกคนเด้อ เลิฟนะ จุ๊บๆ